โปรแกรมจิต ป้อนคำดีๆ พลังงานดีๆ ให้กับจิตใต้สำนึก ทำให้จิตใต้สำนึกทำงาน และนำทุกสิ่งที่เราปรารถนามาสู่ชีวิต ดั่งเนรมิต พูดกับตัวเองทุกวัน เวลาใดก็ได้ที่รู้สึกเบิกบาน ทำต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นที่รัก ฉันถูกรักจากทุกคน ฉันเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรไม่ล้มเลิกจนกว่าจะสำเร็จ ฉันเป็นคนดี จิตใจงดงาม ฉันเป็นคนพูดดี ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันเป็นคนมีไอเดียดีๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันรวยขึ้นทุกวัน ฉันเหลือเฟือมากขึ้นทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ ฉันได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้คนรอบกาย ฉันได้รับการดูแลอย่างดีจากจักรวาล ฉันมีความสุข เบิกบานในทุกวัน ฉันรู้สึกเบาสบาย รื่นรมย์ในชีวิตทุกวัน ฉันเป็นคนสบายสบาย อบอุ่น น่ารัก ฉันเป็นคนสง่างามในทุกท่วงท่า ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกคนรักฉัน ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนมีพลังงานสูง ฉันพัฒนาตัวเองในทุกวัน ฉันเปิดรับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามา ฉันดีขึ้นทุกวัน ฉันมองเห็นโอกาสดีๆอยู่เสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ขอบคุณรอยยิ้มสดใสของฉัน ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริง แจ่มใส ฉันมีความสุข ร่าเริงกับชีวิตทุกวัน ฉันมีเงินทองมากมายมหาศาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินกำลังเดินทางเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว มีผู้คนนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดายในทุกวัน มีคนเข้ามาใช้บริการและสินค้าของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนสำเร็จในชีวิตทุกด้าน ฉันคู่ควรกับคุณค่าที่ฉันส่งมอบให้ผู้คน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีความสุขในทุกมิติ ฉันรักเงินทุกสกุล เงินทุกสกุลทั่วโลกรักฉัน และเดินทางมาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินทองมากมาย อยากมาอยู่กับฉัน เพราะฉันรักเงิน เห็นคุณค่าของเงิน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีศักยภาพ ฉันใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ในการส่งมอบคุณค่าให้ผู้คน ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แสดงศักยภาพเสมอ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันคู่ควรกับการยอมรับ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันดีพอ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันเพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ขอบคุณชีวิตของฉันที่มีแต่ความสุข อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ชีวิตฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ชีวิตฉันมีอิสรภาพทุกด้าน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นที่รัก ฉันถูกรักจากทุกคน ฉันเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรไม่ล้มเลิกจนกว่าจะสำเร็จ ฉันเป็นคนดี จิตใจงดงาม ฉันเป็นคนพูดดี ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันเป็นคนมีไอเดียดีๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันรวยขึ้นทุกวัน ฉันเหลือเฟือมากขึ้นทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ ฉันได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้คนรอบกาย ฉันได้รับการดูแลอย่างดีจากจักรวาล ฉันมีความสุข เบิกบานในทุกวัน ฉันรู้สึกเบาสบาย รื่นรมย์ในชีวิตทุกวัน ฉันเป็นคนสบายสบาย อบอุ่น น่ารัก ฉันเป็นคนสง่างามในทุกท่วงท่า ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกคนรักฉัน ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนมีพลังงานสูง ฉันพัฒนาตัวเองในทุกวัน ฉันเปิดรับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามา ฉันดีขึ้นทุกวัน ฉันมองเห็นโอกาสดีๆอยู่เสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ขอบคุณรอยยิ้มสดใสของฉัน ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริง แจ่มใส ฉันมีความสุข ร่าเริงกับชีวิตทุกวัน ฉันมีเงินทองมากมายมหาศาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินกำลังเดินทางเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว มีผู้คนนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดายในทุกวัน มีคนเข้ามาใช้บริการและสินค้าของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนสำเร็จในชีวิตทุกด้าน ฉันคู่ควรกับคุณค่าที่ฉันส่งมอบให้ผู้คน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีความสุขในทุกมิติ ฉันรักเงินทุกสกุล เงินทุกสกุลทั่วโลกรักฉัน และเดินทางมาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินทองมากมาย อยากมาอยู่กับฉัน เพราะฉันรักเงิน เห็นคุณค่าของเงิน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีศักยภาพ ฉันใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ในการส่งมอบคุณค่าให้ผู้คน ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แสดงศักยภาพเสมอ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันคู่ควรกับการยอมรับ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันดีพอ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันเพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ขอบคุณชีวิตของฉันที่มีแต่ความสุข อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ชีวิตฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ชีวิตฉันมีอิสรภาพทุกด้าน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความโชคดีในชีวิตของฉัน ฉันโชคดี มีครอบครัวอบอุ่น ฉันโชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่เกื้อกูล ฉันโชคดีที่เป็นที่รัก ฉันโชคดีที่รักตัวเอง ฉันรักทุกคนที่อยู่รอบกาย ฉันรักทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ฉันโชคดีที่มีพ่อแม่ที่น่ารัก เป็นแบบอย่างให้กับฉัน ฉันโชคดีได้พบครูดีๆ ฉันโชคดีได้เรียนรู้วิชาการใช้ชีวิต ที่มีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีที่มีอาหารการกินสมบูรณ์ ฉันโชคดีที่มีธุรกิจการงานที่มั่นคง ฉันโชคดีที่ธุรกิจของฉันเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีที่มีสมองอัจฉริยะ ได้ยินได้ฟัง อะไรก็เข้าใจง่ายๆ ฉันโชคดีที่คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเชื่อมั่นในคำพูดของฉัน ฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันโชคดีที่สุด โชคดีด้านการเงิน โชคดีด้านการงาน โชคดีด้านความรัก โชคดีที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ มั่งคั่ง เหลือเฟือ ชีวิตสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันมีความสุข ร่าเริงกับชีวิตทุกวัน ฉันมีเงินทองมากมายมหาศาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินกำลังเดินทางเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว มีผู้คนนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดายในทุกวัน มีคนเข้ามาใช้บริการและสินค้าของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนสำเร็จในชีวิตทุกด้าน ฉันคู่ควรกับคุณค่าที่ฉันส่งมอบให้ผู้คน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีความสุขในทุกมิติ ฉันรักเงินทุกสกุล เงินทุกสกุลทั่วโลกรักฉัน และเดินทางมาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินทองมากมาย อยากมาอยู่กับฉัน เพราะฉันรักเงิน เห็นคุณค่าของเงิน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีศักยภาพ ฉันใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ในการส่งมอบคุณค่าให้ผู้คน ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แสดงศักยภาพเสมอ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันคู่ควรกับการยอมรับ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันดีพอ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันเพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ขอบคุณชีวิตของฉันที่มีแต่ความสุข อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ชีวิตฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ชีวิตฉันมีอิสรภาพทุกด้าน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความโชคดีในชีวิตของฉัน ฉันโชคดีมีครอบครัวอบอุ่น ฉันโชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่เกื้อกูล ฉันโชคดีที่เป็นที่รัก ฉันโชคดีที่รักตัวเอง ฉันรักทุกคนที่อยู่รอบกาย ฉันรักทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ฉันโชคดีที่มีพ่อแม่ที่น่ารัก เป็นแบบอย่างให้กับฉัน ฉันโชคดีได้พบครูดีๆ ฉันโชคดีได้เรียนรู้วิชาการใช้ชีวิต ที่มีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีที่มีอาหารการกินสมบูรณ์ ฉันโชคดีที่มีธุรกิจการงานที่มั่นคง ฉันโชคดีที่ธุรกิจของฉันเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีที่มีสมองอัจฉริยะ ได้ยินได้ฟังอะไรก็เข้าใจง่ายๆ ฉันโชคดีที่คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเชื่อมั่นในคำพูดของฉัน ฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันโชคดีที่สุด โชคดีด้านการเงิน โชคดีด้านการงาน โชคดีด้านความรัก โชคดีที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ มั่งคั่ง เหลือเฟือ ชีวิตสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นที่รัก ฉันถูกรักจากทุกคน ฉันเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรไม่ล้มเลิกจนกว่าจะสำเร็จ ฉันเป็นคนดี จิตใจงดงาม ฉันเป็นคนพูดดี ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันเป็นคนมีไอเดียดีๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันรวยขึ้นทุกวัน ฉันเหลือเฟือมากขึ้นทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ ฉันได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้คนรอบกาย ฉันได้รับการดูแลอย่างดีจากจักรวาล ขอบคุณความโชคดีในชีวิตของฉัน ฉันโชคดีมีครอบครัวอบอุ่น ฉันโชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่เกื้อกูล ฉันโชคดีที่เป็นที่รัก ฉันโชคดีที่รักตัวเอง ฉันรักทุกคนที่อยู่รอบกาย ฉันรักทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ฉันโชคดีที่มีพ่อแม่ที่น่ารัก เป็นแบบอย่างให้กับฉัน ฉันโชคดีได้พบครูดีๆ ฉันโชคดีได้เรียนรู้วิชาการใช้ชีวิต ที่มีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีที่มีอาหารการกินสมบูรณ์ ฉันโชคดีที่มีธุรกิจการงานที่มั่นคง ฉันโชคดีที่ธุรกิจของฉันเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีที่มีสมองอัจฉริยะ ได้ยินได้ฟัง อะไรก็เข้าใจง่ายๆ ฉันโชคดีที่คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเชื่อมั่นในคำพูดของฉัน ฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันโชคดีที่สุด โชคดีด้านการเงิน โชคดีด้านการงาน โชคดีด้านความรัก โชคดีที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ มั่งคั่ง เหลือเฟือ ชีวิตสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณ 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 วันนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จ อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนเปิดรับโอกาสดีๆ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนเก่ง ฉันอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับโอกาสดีๆ โชคดี มั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณตัวฉันเองที่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จ ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันทุกด้าน ขอบคุณจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ฉันโชคดี ฉันพร้อมเป็นคนสำเร็จ ฉันพร้อมเป็นคนมั่งคั่ง ฉันพร้อมเป็นมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ